มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ราคาทองวันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้ไวเลยนะคะ ปรับลงแล้วค่ะ วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้สื่อข่าวได้รับรายงานว่าเว็บไซต์ทองคำได้เผยแพร่ราคาทองวันนี้นะคะ ประกาศครั้งที่หนึ่ง เปิดตลาดเมื่อเวลา เก้านาฬิกายี่สิบเอ็ด นาที ปรับลดลง ห้าสิบ บาท เมื่อเทียบกับราคาประกาศซื้อขายครั้งสุดท้ายของวันจันทร์ ที่แม้ตลอดทั้งวันจะมีการประกาศราคาทองทั้งหมด สาม รอบ แต่เมื่อสรุปราคาแล้วยังคงเท่ากับราคาซื้อขายเมื่อวันเสาร์ค่ะ สำหรับราคาซื้อขายทองคำในประเทศชนิด เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ วันอังคารที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกาศครั้งที่หนึ่ง ราคาทองรูปพรรณขายออกบาทละ สามหมื่นสี่ร้อยห้าสิบ บาท รับซื้อบาทละ สองหมื่นเก้าพันสามร้อยสิบเก้า บาท สี่สิบสี่ สตางค์ค่ะ ราคาทองแท่งขายออกบาทละ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท รับซื้อบาทละ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ราคาซื้อขายทองคำในประเทศ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ วันจันทร์ที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกาศครั้งที่สาม ครั้งสุดท้าย ราคาทองรูปพรรณนะคะ ขายออกบาทละ สามหมื่นห้าร้อย บาท รับซื้อบาทละ สองหมื่นเก้าพันสามร้อยหกสิบสี่ บาท เก้าสิบสอง สตางค์ ราคาทองคำแท่งขายออกบาทละ สามหมื่น บาท รับซื้อบาทละ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ สำหรับราคาทองคำสปอตเช้านี้นะคะ เคลื่อนไหวอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ค่ะ ในขณะที่ตลาดทองคำของสหรัฐเมื่อวานนี้ปิดทำการเนื่องในวันหยุดค่ะ ราคาทองวันนี้ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกห้า ให้ไวเลยค่ะ ปรับลงแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ